เจริญพรในวาระทิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอให้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ทั่วโลก จงมีความสุขความเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดจงสำเร็จจงสำเร็จ ทุกคู่ทุกคน ทุกศาสนา ไม่ว่าใครก็ตามได้เห็นได้ฟัง คลิปนี้คลิปนี้จง ได้ถึงความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มั่งขอให้มี ทำมาหากินให้เจริญในการงานหน้าที่ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ไม่ผิดต่อศีลธรรม ตามคติของตนของตน จงสำเร็จจงสำเร็จทุกคู่ทุกคนมีอายุมั่นขวัญยืน ยิ่งยิ่งขึ้นไปมีแต่คนรักคนชอบไปที่ไหนก็มีแต่ โชคลาภร่ำรวยไม่มีศัตรู มีแต่คนนิยมชมชอบทุกคู่ทุกคน จงสำเร็จจงสำเร็จตลอดปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นี้ด้วยกันทุก ท่านด้วยเทอญเจริญพรอายุวันโนสุขังพลัง